Smooth Health Inside ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับเรื่องราวดีๆ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับ โพรไบโอติกส์ และก็ พรีไบโอติกส์ นะคะ คู่หูดูแลระบบอาหาร ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณหมอนุ้ย แพทย์หญิงสสพินวงโกวิทนะคะ เลขใบอนุญาตวสามสี่เจ็ดเจ็ดหก ศัลยศาสตร์ทั่วไป เจ้าของ TikTok ดอกเตอร์นุ้ยนะคะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำกับเรา สวัสดีค่ะคุณหมอนุ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เราติดต่อคุณหมอนุ้ยสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวคุณหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหัวข้อนี้ รอสักครู่นะคะ แต่ว่าที่สำคัญวันนี้เนี่ย เรื่องที่เราจะพูดถึงหลายคนอาจจะบอกว่ากำลังอยากรู้เลยทีเดียว ได้ยินกันเยอะใช่ไหมคะว่าเขาบอกว่าระบบขับถ่ายของเราหรือว่าระบบทางเดินอาหารเนี่ยจะดีได้ก็ต้องใช้ทั้ง โปรไบโอติกส์ และ พรีไบโอติกส์ อ่ะ คุณหมอนุ้ยน่าจะพร้อมแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ ดีใจมากๆเลยวันนี้จะได้คุยกันเรื่องที่ หลายคนสนใจตรงกันก็คือเรื่องของ โปรไบโอติกส์ คุณหมอนิบถามก่อนเลยดีกว่านะคะ เอา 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 เอาทีละอันดีกว่านะ <laughs> คนจะได้ไม่สับสน โปรไบโอติกส์ คืออะไรคะคุณหมอ แล้วก็มันมีประโยชน์กับร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
โปรไบโอติกมันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆค่ะอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้หรือว่ายีสต์ที่เป็นเชื้อราตัวเล็กๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
พอเข้าสู่ร่างกายเรามันก็จะ อ่าก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินอาหาร
อื
มันจะเป็น
ม
ประจำถิ่นเป็นเชื้อที่อาศัยแล้วก็ตั้งรกรากอยู่ในลำไส้ของเราอยู่แล้วค่ะ
อืม โอ้โห ใช้คำว่าตั้งรกรากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ แต่มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ก็มันจะช่วยอ่าทำให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติ ทำให้ช่วยดูดซึมสารอาหารบางตัวด้วยอย่างเช่นวิตามินเควิตามินดีค่ะ แล้วก็ทำ
อ๋อ ค่ะ
ของเราเนี่ย ทำงานได้แบบแข็งแรงค่ะ
ค่ะก็
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญคุณหมอค่ะ
เพราะว่าจุดแรก เพราะว่าจุดแรกที่ ที่ร่างที่ร่างกายเรา จะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคหรือว่าป้องกันเชื้อโรคร้ายตัวอื่นได้มันก็เริ่มมาจากลำไส้ค่ะ
อืมมิน่าเคยได้ยินนะคะเขาบอกว่าสุขภาพโดยรวมของเราจะดีในศูนย์กลางอยู่ที่ลำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวตัวเยื่อบุลำไส้ด้านในมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นพื้นที่เปิดที่สามารถสัมผัสกับเชื้อโรคได้เพราะว่าตัวลำไส้มันจะมีมันจะมีแท่งตัวเล็กๆเหมือนนิ้วมือคอยดูดซึมสารอาหารจากอาหารที่เราทานเข้าไปค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเชื้อโรคร้ายเนี่ยสามารถเข้ามาสู่ลำไส้ของเราได้ด้วยค่ะ
โอ้แสดง
เข้ามาสู่ร่าง
แสดงว่าอันนี้เหมือนปราการสำคัญเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็เราก็เลยมีอ่าระบบตามธรรมชาติอ่าโดยการอาศัยอยู่โดยการพึ่งพาอาศัยกันของเราก็จะมีจุลินทรีย์ตัวดีตัวเฉพาะของเราที่อยู่ปกป้องลำไส้ของเราเหมือนเป็นพวกพืชคลุมดินลักษณะนั้นนะคะ
โอ้โหนึกออกเลย
ต้อง
ค่ะ
ใช่ต้อง
ทีนี้แล้วตัวตัว พรีไบโอติกส์ล่ะคะคุณหมออันนี้คุณหมออธิบายเพิ่มเติมเพราะมันมีทั้ง Pro และ Pre พรีไบโอติกส์คืออะไรคะ
ตัวโปรไบโอติกเหมือนที่หมอบอกเมื่อกี้ คือมันจะเป็นจุลินทรีย์เล็กๆที่มันมีชีวิตไม่ว่าเป็นแบคทีเรียหรือว่าเป็นยีสต์พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิต แต่ว่าตัวสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็จะต้องกินอาหารของมันเหมือนกัน ตัวพรีไบโอติกจะเป็นอาหารของตัวโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งค่ะ
อื
ก็
ม
เวลามันเลือกกินมันไม่ได้กินไปทั่ว แต่ว่ามันจะเลือกสิ่งที่มันกินโดยเฉพาะอันเนี้ยเขาเรียกว่าพรีไบโอติกค่ะ
อืมแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น เนี่ยที่ที่แบคทีเรียของลำไส้ของมนุษย์เนี่ยชอบกินมันก็จะเป็นเป็นพวกน้ำตาลโมเลกุลเชิงซ้อนค่ะที่มันมาจากพืชเฉพาะบางอย่างที่มีกลิ่นฉุนๆหน่อยอย่างเช่นพวกกระเทียมพวกหัวหอมหรือว่าเป็นพวกหน่อไม้ฝรั่งเป็นพวกพืชที่มีไฟเบอร์บางชนิดอย่างเช่นพวกข้าวโอ๊ตหรือว่าถั่วต่างๆ พืชผักผลไม้พวกนี้ก็จะมีเป็นเป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของโปรไบโอติกค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราก็ควรที่จะหาอาหารประเภทนี้มาช่วยเสริมการทำงานของโปรไบโอติกส์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะก็คือมันไม่ใช่เนื้อสัตว์นั่นเองแต่ว่ามันเป็นพืชเฉพาะของมันจริงๆค่ะ
อืมแล้วโปรไบโอติกส์เนี่ยช่วยในเรื่องของการกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคได้ยังไงบ้างคะ
เหมือนที่หมอบอกเมื่อกี้มันเป็นเหมือนพืชคลุมดินป้องกันเป็นป้อมปราการไม่ให้เชื้อร้ายเข้ามาแทรกซึมในร่างกายเราเข้ามาสร้างสารพิษ toxin แล้วก็เข้าไปในช่องของลำไส้ที่หมอบอกค่ะ
ค่ะ
ตัวช่องของลำไส้คือถ้าสุขภาพไม่ดีพืชคลุมดินไม่ดีช่องของลำไส้มันก็จะห่างแล้วตัวเชื้อร้ายมันก็จะตรงเข้าไปสร้าง toxin เขาเรียกว่าเป็นภาวะ leaky gut syndrome หรือว่าลำไส้รั่วค่ะ
โอ้ฟังแล้วก็ มีความสำคัญมากทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้ถ้าถามคุณหมอว่าถ้าเราอยากจะเสริมโปรไบโอติกส์แล้วก็พรีไบโอติกส์ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะ
หมอแนะนำเป็นอาหารตามธรรมชาติเลยค่ะ
ค่ะ
อาหารที่จะมีโปรไบโอติกเยอะๆก็จะอยู่ในเป็นพวกอาหารหมักดองนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หมักแบบปลาร้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะ
อืม ค่ะ
มันก็จะมีเป็น เป็นพวกโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันดูสุขภาพดีก็เป็นพวกโยเกิร์ตนะเป็นพวกอ่าตัวกิมจิที่เป็นผักดองเฉพาะ
ค่ะ
ของอาหารไทยก็มีเหมือนกันเขาบอกอาหารเกาหลีก็จะมีกิมจิแต่อาหารไทยก็จะมีอย่างเช่น ภาคอีสานก็จะมีผักดองบางประเภทค่ะอย่างเช่นเป็นพวกส้มผักเสี้ยนอันอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าชาวอีสานน่าจะรู้จักกันอยู่
อืม เคยได้ยินว่าอะไรนะนัตโตะอีกอย่างหนึ่งอันนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแต่ละชาติเขาก็จะมีอาหารหมักที่ที่เขามีโปรไบโอติกของเขาอยู่ค่ะ
อืม แต่ถ้าง่ายๆเราอาจจะแบบโยเกิร์ตกิมจิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะพวกนี้ก็จะหากินง่ายค่ะ
แล้ว แล้วเราต้องทานมากแค่ไหนคะ
จริงๆอ่ามันมีปริมาณที่กำหนดอยู่ค่ะอ่าที่เขาแนะนำในคอมเมนต์จริงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งหนึ่งพันล้านถึงหนึ่งหมื่นล้าน ซี เอฟ ยู ค่ะ เพราะว่าเวลาเขานับจำนวนแบคทีเรียโปรไบโอติกเนี่ยเขาจะนับเป็น
อืม
colony forming unit ก็คือเป็นเป็นว่ามันมันฟอร์มกระจุกตัวอยู่ขนาดไหนมีกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ว่าถ้าเราถ้าเราจะอ่าถ้าเราจะเสริมให้มันให้มันได้อะอาจจะดูกล่องก็ได้สมมติว่าถ้าถ้าเราอยากง่ายไปซื้อเอาอย่างเงี้ยก็จะดูจำนวน unit unit ของแต่ละวันที่ควรจะได้รับก็อยู่ที่หนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่น ซี เอฟ ยู ค่ะ
ค่ะ แต่น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยไหมคะ ก็คือการที่เราจะต้องได้รับเป็นประจำใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าจริงๆอาหารทำตามธรรมชาติหมอแนะนำว่าเพียงพอแล้วอ่าช่วงไหนที่เรามีปัญหาสุขภาพเยอะๆอย่างเช่นอ่ากลุ่มแพ้เรื้อรังท้องอืดระบบย่อยอาหารไม่ดีเราก็สามารถกินอาหารตามธรรมชาติให้เป็นประจำลักษณะเนี้ยค่ะ
อืม อืม
หมอแนะนำอาหารธรรมชาติก่อนอย่าเพิ่งไปหาเสริมเพราะว่าอ่าตัวที่เสริมเนี่ยอาจจะทำให้เราท้องอืดมากเกินไปก็ได้ถ้าเสริมไม่เหมาะสมอย่างเช่น เชื้อที่เสริมไม่เหมาะกับตัวเราหรืออ่าเสริมจำนวนปริมาณมากเกินไป หรือว่ามันจะมีสารปนเปื้อนในในตัวอาหารเสริมมาอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องสังเกตตัวเองมากๆว่าถ้าทานแล้วถ้ามีอาการท้องผูกท้องผูกหรือว่ามีอาการท้องอืดมีลมเยอะลักษณะนี้เราก็ต้องหยุดที่เสริมค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แสดงว่าเลือกอาหารในชีวิตประจำวันก่อนเป็นอย่างแรกดีที่สุดนะคะ ทีนี้ถามคุณหมอนิดนึง เพราะว่าอันนี้ส่วนตัวนิดแอบได้ยินมาว่าเรื่องของ โปรไบโอติกส์ พรีไบโอติกส์ เนี่ยมันมีผลเรื่องของสุขภาพผิวพรรณเราด้วยเหรอคะ
คือเหมือนที่หมอเล่าให้ฟังตอนแรกมันจะป้องกันไม่ให้แบคทีเรียไม่ดีเขาสร้าง toxin หรือสารพิษเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
แล้วตัว toxin มันจะเป็นสารที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้มากค่ะไม่ว่าจะเป็นผื่นผิวภูมิแพ้หรือว่าโรคอ่าการอักเสบของหลอดเลือดส่วนปลายก็อาจทำให้เป็นความดันโลหิตสูงได้ง่ายขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆที่เกิดจากการ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าการทำงานของทั้ง โปรไบโอติกส์ แล้วก็ พรีไบโอติกส์ เนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับร่างกายของเรา
ใช่ค่ะหมอแนะนำตอนแรกให้ให้ปรับจากอาหารธรรมชาติก่อนก็คือหา
อืม
ทานอาหารที่มีของหมักดองที่หมอพูดไปเมื่อกี้นี้ค่ะแล้วก็นอกจากอะตัวโปรไบโอติกที่เราต้องทานเข้าไปแล้วก็ยังมีตัวอาหารของโปรไบโอติกด้วยเพราะว่าถ้าเสริมมันแล้วต้องเสริมอาหารของมันด้วยค่ะ
ค่ะที่คุณหมอบอกอะไรนะคะกระเทียม
ใช่ กระเทียมหัวหอมหน่อไม้ฝรั่งเห็ดหรือว่าเป็นพวกพืชที่มีอ่าธัญพืชไม่ไม่ขัดสีทั้งหลายอย่างเช่นเป็นพวกถั่วข้าวโอ๊ตอะไรลักษณะนี้ค่ะ
อืมเอาล่ะคุณผู้ฟังได้ฟังไปแล้วเนี่ยตอนนี้เมนูมื้อกลางวัน <laughs> รีบเสริมเข้าไปเลยนะคะเพราะว่ามีส่วนสำคัญมากๆกับระบบการย่อยอาหารนะคะหรือว่าระบบทางเดินอาหารของเราแล้วก็แน่นอนเขาบอกว่ามันคือศูนย์กลางของทุกอย่างเลยที่จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีตามไปด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะโอ้ยเมื่อกี้ที่หมอพูดนี่ได้หลายเมนูเลย
ใช่ไหมคะน่าทานทั้งนั้นเลยเหมาะกับมื้อกลางวันเลยเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มาให้ความรู้เราแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็เรื่องของระบบในร่างกายของเราวันนี้ขอบคุณคุณหมอนุ้ยนะคะแพทย์หญิงศศพินวงศ์โกวิทเลขอนุญาตวสามสี่เจ็ดเจ็ดหกศัลยศาสตร์ทั่วไปแล้วก็เจ้าของ TikTok ดอกเตอร์นุ้ยไปตามกันได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะคุณหมอมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับ โปรไบโอติกส์ แล้วก็ พรีไบโอติกส์ นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมติดตามรายการกันในวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะผู้ฟังสามารถติดตามช่วงของ Smooth Health Insight กันได้นะคะเรามาเจอกันทุกวันพุธนะคะพุธหน้าก็จะเจอกัน สิบโมงยี่สิบ ไปจนถึง สิบโมงสี่สิบ นะคะกับเรื่องราวสุขภาพดีๆที่ไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆสำหรับวันนี้นิบต้องขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ Health Inside.